ย้อนแย้งหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นบอกว่าจะทำโฮมสเตย์ให้ชาวโลก นายกรู้ไหมคะ เรามีกฎหมายแต่โรงแรมขนาดใหญ่แบบเดียว เพราะฉะนั้นที่พักต่างๆ แสนกว่าแห่งถูกกฎหมายแค่ สองหมื่น กว่าแห่ง ไปแก้ตรงนี้ก่อนค่ะขนมครกเหมือนกัน ภูมิใจมากเลย ยี่ห้ออะไรคะ Freddy Joe ค่ะ ก่อนหน้านี้หลายชาติจ้างคนไทยผลิต ผลิตรอบแรกก็โอเคแหละ ผลิตรอบที่ สามสิบ กดราคาไปเรื่อยๆ จนไทยทำไม่ได้ ก็ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านเราผลิตแทน คนไทยได้อะไร อย่าภูมิใจว่าขนมครกไทยไปหนมครกโลก เราต้องสร้างแบรนด์ของเราเอง เรื่องวัวล้านตัวอย่างเงี้ย เอาง่ายๆก่อนนะคะ Lumpy Skin ค่ะ สสบิ๊กชัชวาลของเราพูดไม่รู้กี่ครั้งนะคะ เอาตรงนี้ให้มันได้ก่อน คุณภาพวัวทำไงคะ เห็นนายกไปดูที่สกล ทำยังไงถึงจะถ่ายทอดเทคโนโลยี ทำไงให้เกษตรกรที่เลี้ยงวัวมีทุน จะขยายสนามบินสุวรรณภูมิ ช่วยขยายที่บริการให้กับผู้เดินทางนะคะ ไม่ใช่ขยาย area ของร้านค้าต่างๆ เรื่องรถ อี วี จะแก้ปัญหาค่าไฟแพงยังไงคะ